เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผม เอ เค ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Sword Art Online Memory Defrag กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเป็นการสรุปอัปเดตนะครับ ประจำวันที่ เท่าไหร่วะ <laughs> ประจำวันที่ สามสิบ นะครับผมพฤษภาคมนะฮะ แต่คลิปนี้ลงวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายนนะครับ ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำในวันนั้นนะ <laughs> ก็เพิ่งจะมาทำนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวกลัวตกหล่นข่าวสารก็มาทำให้สักหน่อยละกันนะครับผมก็มีการอัปเดตหลักๆเลยนะครับผมสองอย่างนะครับผมแต่ว่าอย่างที่สองเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรให้พูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือตู้กาชาใหม่นั่นเองครับผมมีชื่อว่า The Bridge of Your Dreams Part หนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าอ่านว่า Bride ดิเออ The Bride of Your Dreams นะครับผม part ที่หนึ่งนะฮะก็ตู้นี้ครับผมมีตัวละครสองตัวนะก็คืออลิสกับโลเนียชุดแต่งงานนะครับมาติมชุดแต่งงานเลยนะก็เป็นธาตุลมทั้งสองตัวเลยนะครับผมแน่นอนว่ากดครั้งแรกเนี่ยลดราคาครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะฮะตู้นี้เป็นตู้แบบ Record Crystal ด้วยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับความสามารถของตู้นี้นะครับผมหลักๆเลยจะเป็น Dual Skill ครับผมนั่นคือสกิลสองสกิลนะครับผมอ่าก็คือมีอ่า Source Skill สองกับ Source Skill สามนั่นเองนะครับผมซึ่งปกติแล้วครับ Source Skill ที่จะมีความสามารถเนี่ยจะเป็น Source Skill สาม ส่วน Source Skill หนึ่งกับสองเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ว่าในครั้งนี้ครับเขาได้เพิ่มทำให้ Source Skill สองเนี่ยมีความสามารถด้วยนั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนกับตู้อ่าผมจำไม่ได้แล้วว่าตู้อะไรนะครับผมเมื่อก่อนอ่ะเออมันจะมี Source Skill สองด้วยนะครับซึ่งความสามารถของ Source Skill สองนะครับจะสามารถลด Defense ของฝั่งตรงข้ามได้นั่นเอง ส่วน Source Skill สามครับผมสามารถที่จะเพิ่ม Crit Damage ให้กับสมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ได้นะครับ Crossing Link ครับเป็น เอ็ม พี Link นะครับผมสำหรับรอบนี้นะ แล้วก็ใครที่ยังไม่รู้ครับ Source Skill สอง สามารถที่จะ Crossing กับ Source Skill สาม ได้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีตัวละครพิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือตัว อ้าวไม่โชว์ในนี้เว้ยแต่ว่าในตู้นะครับเดี๋ยวไปดูตู้ record ก็ได้รู้สึกตู้ record มันจะโชว์อยู่นะฮะอ่ะนี่นะครับมีตัวละครพิเศษอีกหนึ่งตัวนั่นคืออาซึนะห้าดาวนั่นเองนะครับตัวนี้ถ้าใครจำอีลาสได้ มันจะเป็นตัวเดียวกับที่เคยมาก่อนหน้านั้นแล้วเป็นชุดแต่งงานเหมือนกันธาตุไฟนะครับแต่ว่ารอบนี้เขาเอามาเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนธาตุนะครับแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะเออเหมือนเดิมจนถึงขนาดที่ว่ามันตัวนี้สามารถ limit break เป็นหกดาวได้ด้วยนะครับผมอ่า อ่ะเรามาให้ดู skill กันก่อนเผื่อใครลืมนะ เห็น skill แค่นี้ก็น่าจะจำกันได้แล้วเนาะเออ ก็ตามนี้นะครับผมมีความสามารถในการอ่า เอช พี Recovery แบบ auto นะ แล้วก็อ่าเพิ่ม Attack Up ด้วยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอ่า status กันก่อนดีกว่านะครับผมนี่คือ status ของอ่าอลิสนะครับผมเป็นสายเวทนะฮะหลายๆคนที่ผม live stream เนี่ยเขาจะบ่นเรื่องนี้กันว่าเอ้ยสายเวทเหรอไม่ค่อยชอบเล่นสายเวทเลยนะครับก็เข้าใจได้เพราะว่าตัวเวทเราไม่ค่อยได้แตะกันบ่อยขนาดนั้นนะครับผมอ่าโอเคนะครับ status อลิสตามนี้เลยนะฮะอันนี้คือ status ของโรเนียนะครับโรเนียเป็น rapier นะส่วนตัวถามว่าใครดีกว่ากันอ่าผมไม่รู้แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนให้ความเห็นว่าตัวอลิสดีกว่านะครับแต่ว่าอลิสเนี่ยมันเสียตรงที่ว่านางมันดันเป็นธาตุแบบ เข้าใจปะนางดันนางเป็นสายเวทอะซึ่งคนไม่ค่อยเล่นเวทกันนะครับก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นจุดเนี้ยจุดเดียวที่ทำให้ตัวอลิสอาจจะดู drop ลงไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ของอลิสกันเลยดีกว่านะครับผมอาเมโนยูรินะครับผม ผมว่าพอได้นะเออ พอได้หลังๆ เอ็ม ดี มันชอบทำ skill ง่ายๆอ่ะผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะฮะ โอเคต่อมานะครับผมเป็น skill ของตัวโรเนียนะครับผมฮานามาฮานาไมเก็กคอนยูบิวะ นะครับผม แต่ผมชอบของโรเนียมากกว่านะจริงๆผมชอบของโรเนียมากกว่านะฮะสวยนะแล้วก็ อันนี้ skill สองนะครับ skill สองเหมือนกันนะครับแล้วเป็น cross เหมือนกันด้วยนะฮะ อ่าเห็นปะ ก็สวยเลยนะเออถือว่าสวยนะครับอ่ามาเดี๋ยวผมจะ cross skill สองกับ skill สามให้ดูนะอ่ะผมกดสองก่อนนี่ พอเราสลับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามา cross นะครับมันก็จะเป็น skill สามนะฮะพูดง่ายๆคือตู้เนี้ยดีในการที่จะเอามาผสานกันเองเพราะว่า ตัวหนึ่งเราก็กดแบบอ่า skill สองอีกตัวหนึ่งก็กด skill สามมันก็จะได้บวก crit damage แล้วก็ลดเกราะฝั่งตรงข้ามไปได้ด้วยนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับก็ สำหรับรอบนี้นะครับผมตัวละครเนี่ยจะ cross กันกับธาตุลมนะเพราะฉะนั้นใครที่มี crossing ธาตุลมก็เอามาใช้กับตู้นี้ได้นะครับผม เอ่อแล้วก็นอกจากนี้ครับผมตัวนี้ยังสามารถที่จะ auto parry ได้ด้วยนะครับผมไอตอนแรกผมไม่รู้หรอกจนผมมาเลื่อนอ่านนะครับเขาบอกว่าเอ่อถ้าเราการ์ดอยู่นะครับผมถ้าศัตรูโจมตีเรามานะครับและเราสาและมันสามารถ parry ได้มันจะ parry ให้เลยนะครับตอนแรกผมไม่รู้นึกว่าไม่มี auto parry นะครับมันเขียนบอกปะวะ ขอดูก่อนเออก็ไม่บอกนะแต่มาบอกในรายละเอียดด้านล่างแทนนะครับว่าตู้นี้มี auto parry นะจ๊ะโอเค นะครับผมรายละเอียดอื่นๆนะครับผมของตู้นี้นะฮะก็คือ Leader Skill นะครับเป็น Attack บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ combo เกิน สามสิบ นะครับส่วน ตัว skill slot ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับผมเพราะนั้นผมขอไม่อธิบายเพิ่มเนาะโอเค ประมาณนี้สำหรับตู้กาชานะครับผมอีกอันนึงเรามาดูอาวุธกันก่อนนะครับผมอ่าเราต้อง preview อาวุธด้วยนะฮะ นี่เลยนะครับผม The Bridge อ่าอ่านผิดอีกแล้ว The Bride of Your Dreams Part หนึ่งนะครับผมเป็นอาวุธนะฮะก็มีอ่าคาถานะครับ damage หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสามนะฮะก็ rapier หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า damage นะครับความสามารถของตู้นี้นะครับผมก็คือถ้าเราใส่อาวุธนี้ให้กับตัวละครธาตุลม จะได้critical เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ สำหรับความสามารถพื้นฐานของตัวอาวุธในตู้นี้เนี่ยจะเป็น Attack บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดการใช้ mana ลง สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็ใส่ให้ตรงธาตุดีกว่าเพื่อเอาความสามารถที่ครบเครื่องนะครับผมอ่าเอาความสามารถที่ครบเครื่องของมันนะฮะโอเค ประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะครับผม ต่อมานะครับผมมาขอ preview นะครับผมกับ Ranking นะครับ The Bride of Your Dream Part หนึ่งนะครับ ชื่อเหมือนตู้เลยนะครับ โดยรอบนี้ครับมีตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับผมอย่าง Fanatio นะครับผมเป็นชุดแบบ เหมือนอ่าเขาเรียกอะไรนะ ชุดแบบยูกะตะใช่ไหมเขาเรียกยูกะตะหรือกิโมโนวะมันไม่รู้แยกยังไงนะ <laughs> แต่ว่าสวยเลยนะครับผมถือว่าสวยเลยนะ และอย่างที่หลาย ๆ คนรู้ครับว่าตัว ranking เขาปรับใหม่แล้วให้เราสามารถที่จะใช้หิน Limit Break ตัว ranking ตัวเดียวกันอ่ะใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมอ่า เพราะนั้นครับเราก็สามารถดองหิน Limit Break ได้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับตัวตู้ที่เราอยากได้จริง ๆ นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามา preview ตู้นี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับตู้ Fanatio นะครับผม โอเค อย่างที่รู้กันนะครับว่าตู้นี้เนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะดองหินได้นะครับผม Dark Blue Conversation Crystal นะครับผมที่เอาไว้ Limit Break นะฮะ ก็เป็นไอเทมใหม่สำหรับ สำหรับการ Limit Break ตัว rank นะครับ หาได้จากการที่เราสุ่มได้ตัวละคร rank ซ้ำนั่นเองนะครับ ตู้นี้นะครับมีชื่อว่า Dewy Bright Fernatio นั่นเองนะครับผมอ๋อธีมแต่งงานเหมือนกันเนาะ โอเคนะครับผมซึ่งความสามารถของ Fanatio นะครับผมก็คือมี skill สอง skill เลยนะครับผมเป็นธาตุน้ำด้วยนะฮะเหมือนกับตัวตัวตู้ที่เพิ่งมานั่นแหละ The Bright for Your Dream นะครับผมนี่เห็นไหมมีสอง skill เหมือนกันเลยนะครับผมโดยความสามารถที่ สอง ครับจะเพิ่ม Attack นะครับย้ำว่าเพิ่ม Attack ให้กับสมาชิกทุกคนในปาร์ตี้และยังสามารถ heal ตัวเองได้อีกด้วยนะครับผมอ่าก็ถือว่าโอเคนะ เพิ่ม Def ให้กับ ปาร์ตี้แล้วก็ heal ตัวเองได้นะครับ นอกจากนั้นครับ skill สามครับจะมี reduce incoming damage นะครับผมหรือพูดง่ายคือ super armor นั่นแหละ มี super armor ให้อีกด้วยนะครับผม แล้วก็ ยัง heal ตัวเองได้เหมือนกันนะครับผมทั้ง skill สองและ skill สามนะฮะ heal ตัวเองได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผม partner ของ Fanatio นะครับผมในตู้นี้นะฮะจะ cross กับเบอร์คูลี่นะครับผม และก็ยังสามารถ cross กับตัวละครธาตุน้ำได้ด้วยนะครับผมอ่าก็มีทางเลือกสองทางนะจะ cross กับเบอร์คูลี่ก็ได้ จะ cross กับฟานาติโอเอ่อจะ cross กับตัวละครธาตุน้ำก็ได้นะครับผมเลือกเอาเลยนะฮะถือว่าสุดยอดเลยสำหรับตู้นี้นะครับผมเพิ่ม def แล้วก็มี super armor พูดง่ายคือตัวนี้แม่ง อย่างแท้งเลยนะครับผมโอเค โดยเป็นโดย link skill ของเจ้าฟานาติโอตัวนี้นะครับเป็น เอ็ม พี Link นะครับผม แล้วก็ยังมี skill slot นะครับที่เพิ่ม Effect Crossing Link แล้วก็ อะไรอีกมากมายนะครับผมส่วน Leader ก็เป็น Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ combo เกิน สามสิบฮิตนะครับก็แน่นอนว่าหลังๆเนี่ยตู้ rank เนี่ยคือมันเอามาเล่นได้เลยนะเอออย่างตัวเซเว่นผมก็ทำไว้แล้วนะครับผมถึงมันจะไม่เวลร้อยก็เถอะแต่ไม่เป็นไรไม่ได้แคร์อะไรมาก ถ้าอยากทำเวลร้อยก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้ เพราะว่าหินมันใช้หินอันเดียวกันหมดนะเนาะเออนะครับแต่ว่าตัว skill slot เนี่ยต้องใช้หินพิเศษนะ ชื่อว่าไฮ ไฮเดรนกี้ Medallion หรือเปล่าผมอ่านถูกไหมไฮเดรนกี้อะไรสักอย่าง อ่านผิดขออภัยนะครับ แต่ว่าใช้หินตัวนี้ในการ อัปเกรด skill slot ให้กับนางนั่นเองนะครับผมเป็นสายดาบด้วยนะฮะความสามารถก็ ดูได้เลยนะครับผมอ่าตามนี้นะครับผมแต่ว่าผมจะขึ้น status นะครับผมของเลเวลร้อยให้ดูนะครับ อันนี้คือ status เวลร้อยครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีงามมากๆนะครับ เลือดนางหมื่นห้าเลยนะ attack ห้าพันสอง และเป็นตัวที่แทงด้วย สายดาบแทงได้เลือดเยอะตีแรงเออน่าสนใจนะ ถึงจะไม่มี buff เบิฟอะไรที่เอามาอ่าเพิ่ม attack ให้นางก็เถอะ แต่ว่าแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วนะครับผม นอกจากนั้นครับยังมีอาวุธใหม่อีกนะครับผมชื่อว่า Sword of Love นะครับผม แต่ว่ามันเป็นมีดนะสิ <laughs> นี่นะครับ Sword of Love นะครับผมผมให้ดูแล้วนะข้างจอนะครับผมก็มี status นะครับผม Attack อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสอง แล้วก็ cri อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ Battle Skill นะครับก็คือตัวละครธาตุไฟ Attack ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดการใช้ mana ลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนั้นครับผมก็จะมีในส่วนของ Critical Damage บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราเล่นโหมด Multiplayer นะครับผม โอเค กลับมาพูดถึง Ranking กันต่อดีกว่านะครับผม Ranking รอบนี้ครับผมก็จะได้ตัว ฉายาครับ Eternal Oath นั่นเองนะครับผม โอเคเอ่อเรามา preview ในส่วนของ mission กันดีกว่านะครับ คือตอนแรกผมจะอธิบายถึงเรื่องของรางวัลและ เพราะว่า เอาจริงแล้วเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนของรางวัลมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะครับผมก็ได้เขาเรียกอะไรอะปกติมันจะแจกแค่อันดับ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมสี่กับ ห้า แล้วก็หกถึงสิบนะครับผมก็จะได้รางวัลที่มันคล้ายๆกัน แต่ตอนนี้มันแจกให้ตามขั้นแล้วนะครับ อันดับหนึ่งก็ได้ของอย่างหนึ่งอันดับสี่ก็ได้ของอย่างหนึ่งอันดับห้าได้ของอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องมาอ่านเอาแล้วกันนะครับผมโอเคมา สำหรับตัวของ Weekend Mission นะครับผมในรอบนี้นะฮะก็จะให้ เหรียญสำหรับการอัพ skill slot ของตู้นี้นะครับผมก็จะมี ผ่าน master บวกหนึ่งภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วินาทีและไม่ล้มนะครับผมได้ขวดอัพ skill slot สองขวด แล้วก็ผ่านด่าน master บวกสองภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วินาที และก็ไม่มีใครล้มนะครับ ได้หินสำหรับ limit break ตัว สำหรับอัพ skill slot ตัวฟานาติโอสามเหรียญนะครับผมบอสรอบนี้นะครับเป็นบอสธาตุดินนะครับ เพราะฉะนั้นจัดทีมที่เป็นตัวละครธาตุลมมาจะทำ damage ได้ ดีมากๆนะครับ นอกจากนั้นครับบอสยังมี defense ที่สูงมาก พยายามใช้ตัวละครที่สามารถลด defense ของศัตรูนะครับ ก็ ผมอย่างที่ผมเคยบอกไป ผมไม่ค่อยชอบคอนเซปต์แบบนี้เท่าไหร่คือบอสแม่งโหดมาก คุณต้องสุ่มหาตัวละครจากตู้นี้เท่านั้นอ่ะ เพื่อเอามาเล่นนะครับผมไม่ค่อยชอบคอนเซปต์แบบนี้เท่าไหร่นะเออแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะฮะ แล้วก็ประดงประดับนะครับผมกับชุดที่ เขาให้เราหาในอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย ก็สามารถใช้ใน ranking ตัวนี้ได้ด้วยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้กันสำหรับ part นี้ครับผมขอบคุณมากทุกท่านที่ อยู่ด้วยกันจนจบคลิปวิดีโอนะครับผมก็ part หน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมโอเค part นี้ผมขอตัวลาก่อนครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แย่โอ้โห